ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆ เด้อนะคะ วันพฤหัสวันที่ 18 นะคะ มกราคม 2567 นะคะ เราก็มาพบมาพ้อกันนะคะ แอดนะคะ ได้ตัวเลขแนวทางนะคะ ของบ่าวโหน่งนะคะ บ่าวโหน่งหนองคายนะคะ ได้ส่งตัวเลขแนวทางนะคะ มาให้แล้วนะคะ สูตรล่างนะคะ สูตรล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวถึง 2 ตัวนะคะ สถิตินะคะ สถิติของบ่าวโหน่งนี่นะคะ ก็เข้ามา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สถิตินะคะ ของบ่าวโหน่งนะคะ ของเพิ่นก็เข้านะคะ เข้า สถิติตั้งแต่ปีกายนี่นะคะเนาะ ผู้ใดได้เบิ่ง ผู้ใดได้นี่ก็สิคงสิเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะ 1 ปีหลุดสองครั้งนะคะ 1 ปีหลุดสองครั้งเด้อนะคะ ของบ่าวโหน่งนะคะ สถิติของเพิ่นนะคะ 1 ปีหลุดสองครั้งนะคะ อันนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานี่นะคะ เพิ่นก็ให้มา 678 นะคะ ก็เข้าทั้ง 6 ทั้ง 7 นะคะ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ ก็แต่ว่าเพิ่นให้เน้นที่ล่างนะคะ ให้เน้นที่ล่างนะคะ ให้เน้นที่ล่างเด้อนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ แล้วก็งวดวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 กุมภานี้นะคะ เพิ่นให้มา 012 นะคะ ให้มา 012 นะคะ ต้องติดในสามตัวนี้เท่านั้นนะคะ คันบ่ติดในสามตัวนี้นะคะ ซื้อเสียเงินถิ่มซื่อๆ พี่น้องนะคะ เฮาก็ประหยัดทุนทรัพย์เฮาไปอีกนะคะ ประหยัดทุนทรัพย์เฮาไปอีกนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ของบ่าวโหน่งกันเลยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็ให้เน้น เป็นหวัดพี่น้อง เพิ่นก็ให้เน้นนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นให้เน้นที่ 6 นะคะ ให้เน้นที่ 6 แต่ว่าจับคู่บ่มี 61 นะคะ มีแต่ 63 64 65 69 นะคะ มาเข้าเลขบนนะคะ 79 นะคะ เข้า 6 นะคะ เข้าฮอด 7 นะคะ เลขติดกับเข้านะคะ ค่ะ สามตัวมาหนึ่งตัวถึงสองตัวนะคะ คันบ่มีในนี่ ซื้อเสียเงินถิ่มซื่อๆ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็แนวทางเด้อนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะ ของบ่าวโหน่งนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ จากบ่าวโหน่งนะคะ ที่ได้ให้ตัวเลขแนวทางมานะคะ อันนี้คลิปอันนี้แรกนะคะ อันนี้อันเก่านะคะ อันเก่านะคะ คันเอฟซีท่านใดนะคะ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆ นะคะ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อนะคะ เพื่อจะบ่พลาดนะคะ ตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะ บ่าวโหน่งนะคะ ขยับมาอีกนะคะเนาะ บ่าวโหน่งว่าให้มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ว่าแต่ได้ตัวเลขมาปุ๊บนะคะ แอดก็ลงให้เลยนะคะ สิหลายคลิปก็ซ่างนะคะเนาะ คันบ่มีตัวเลขแนวทางมา แอดก็บ่ได้ลงให้นะคะ เอฟซี ว่าแต่มีตัวเลขแนวทางมานะคะ ก็ขอบคุณเด้อนะคะ เอฟซีนะคะ ที่โทรมาถามข่าวนะคะ ว่าเป็นจั่งใดนะคะ ก็ไปหาหมอนะคะ ไปหาหมอมื้อวันที่ 16 นะคะ กลับขึ้นมาซื่อๆ นะคะ แผลยังบ่ดีนะคะ ก็เลยยังบ่ได้ผ่า ยังบ่ได้ผ่าเอาเหล็กออกนะคะ ก็กลับขึ้นมานะคะ เพิ่นก็บอกว่า คุณหมอว่าห้ามเดินบ่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังรักษาสุขภาพคือเก่าล่ะพี่น้องนะคะ แอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ขออนุญาตมานั่งเว้าก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เอฟซีเพิ่นว่าบ่เป็นหยังนะคะ ว่าแต่เอาตัวเลขแนวทางมาลงให้นะคะ ได้เบิ่งกันนะคะ เกดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องนะคะ สามตัวนะคะ มา หนึ่งถึงสองตัวนะคะ มาหนึ่งถึงสองตัวนะคะ คุณหมอบอกว่าห้ามเดินบ่อยนะคะ เพราะว่าแผลนะคะ เนื้ออ่อนนะคะ ยังบ่ติดดีปานใดนะคะ ยังไม่ติดดี ก็เลยให้มารักษาอยู่ที่บ้านอีกนะคะ รออีก 6 เดือนนะคะ ถึงว่ากัน เพิ่นว่าอีก 6 เดือนนะคะ คัน 6 เดือนคันดีขึ้นก็สิได้เอาออกอยู่นะคะพี่น้องนะคะ ให้มานะคะ 012 นะคะ เลขวิ่ง 012 นะคะ ให้มา 012 ให้มา 012 นะคะ เด่นนะคะ เด่นที่ 0 นะคะ เด่นที่ 0 นะคะ แล้วก็จับคู่ เอาเลขติดนะคะ เลขติดคือเก่านะคะ ติด ติด 8 ติด 6 7 8 9 นะคะ เลขติดนะคะ 7 8 9 789 นะคะ แล้วก็จับคู่นะคะ เพิ่นสิจับคู่ให้แค่แปดคู่เท่านั้นนะคะ บ่ได้จับให้หมดทุกตัวเด้อนะคะ จับหมดทุกตัวก็สิหลายตัวหลายคู่นะคะ ค่ะ จับคู่ให้ 06 06 07 นะคะ 08 09 แล้วก็ 16 17 18 19 นะคะ จับให้เท่านี้นะคะ จับให้เท่านี้นะคะ จับให้มา 2 นี่สิบ่จับให้เด้อค่ะ 2 เพิ่นบ่จับให้นะคะ 2 2 จะไม่จับให้นะคะ ท่านใดติดตามตัวเลขแนวทางของอันบ่าวโหน่งอะ คงสินี่อยู่เนาะค่ะเนาะนะคะ เพิ่นให้มานะคะ เด่นที่ โอ้ 09 สิเขียนผิดแล้วนะคะ เลขติดนี่นะคะ เด่นที่ 09 นะคะ เด่นที่ 09 เด้อนะคะ เอาละค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ค่ะ นี่ละค่ะ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอเลยนะคะ แอดก็ขอให้เอฟซีทางช่องนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันอีกนะคะ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ขอให้แตกเด้อนะคะ บ่าวโหน่งนะคะ นะคะ แคปไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ